เพื่อนๆครับพาเพื่อนๆมาเดินดูกระเป๋านะครับ เดินเข้าไปที่ซอยนี้ดีกว่านะ เผื่อเจอที่ถูกใจ อืมเขาขายอะไรกัน ผลไม้นะครับ ก็จะมี ลูกไหนนะครับ โอ้มีมะม่วงเบาด้วย <laughs> ดูสวยดีอ่ะ อยากได้สักใบหนึ่ง เขาขายหรือเปล่าวะ
มาไปไปอะไรแว่เนี่ย
อืมพาด้า สวยดีพาด้าโอ้สวยมาก
อะไร นี่อาเห็นเลยไหมนี่ไป
อันนี้เท่าไหร่
จ้า หกร้อยค่ะ
หกร้อย
จ้า
สวยงามมากเลย
จ้า เดิมเดิมแหละ
<laughs> เดิมๆเลยเนาะ
จ้าจ้า นั่งค่ะ
สวยงาม โอ้อันนี้ก็น่ารักดีเนาะสวย อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
นี่สี่ร้อย
อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
จ้า
โอ้สะพายอย่างนี้เหรอสะพายข้าง
จ้านั่งค่ะผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ค่ะ
ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ สวยดีอันนี้น่ารักดี
จ้า
กระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าน่ารักดี ไปทางนี้ดีกว่านะ ไปอยู่นานครับอยู่นานแล้วจะได้ซื้อ <laughs> ฮัลโหลสวัสดีครับ อันนี้รองเท้าซ่อมรองเท้า อยู่นานๆแล้วก็จะได้ซื้อนะครับเพื่อนๆเดินออกมาสักก็สักก็ดี จะได้ไม่ต้องซื้อนะครับ <laughs> เอาเดินไปเดินมาแล้วหลงหลงแล้วก็ซื้อนะครับ โอ้ดูเพื่อนๆดูรองเท้าครับ โอ้รองเท้า เนี่ยรองเท้าถ้าเรารู้จากแหล่งอ่ะเราก็จะจะรู้ที่ซื้อนะครับ อันนี้พาเพื่อนๆมาเดินเนาะ ในแหล่งที่อาจจะไม่มีใครรู้ว่าเดินมาแล้วจะเจอ เจออะไรที่แบบเราที่น่าสนใจนะครับเพื่อนๆ เดินลัดออกมาทางนี้ดีกว่า ลัดออกมา เดินซะเหนื่อยเลยครับ มาโรงเกลือทีไรก็เดินถ่ายคลิปอย่างนี้นะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ เหมือนมาด้วยกันโอ้นี่รองเท้าสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เคยซื้อไปแล้วแบบ บางทีเราใส่ไม่ทนอ่ะเราก็ทิ้งนะฮะ อยากอยากใส่อยู่ครับ แต่ว่า ซื้อไปแล้วก็ไม่ทน พอไม่ทนแล้วก็ ไม่ใช่ไม่ทนคือเราไม่ทนใส่ รองเท้าเขาดีๆทั้งนั้นแหละฮะ อย่างเนี้ยกุชชี่นะครับ กุชชี่อันนี้โอ้แบรนด์ดีๆทั้งนั้นครับ ดูรองเท้าเจ้านี้ สวยงามครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง โอเคครับ คลิปนี้จบที่รองเท้านะครับร้านรองเท้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ